วันนี้ เราจะเห็นได้ว่า ไม่ได้ยินนะครับ เอาขอโทษด้วย วันนี้เราจะเห็นได้ว่า
ดังๆเร็วดังๆ
กลุ่มอำมาตย์ แล้วก็กลุ่ม ส่วนที่ เป็นริ้วล้อของอำมาตย์ได้ออกมารวมกัน เพื่อที่จะโค่น รัฐบาลแล้วก็นายกยิ่งลักษณ์ของเรา ซึ่งพวกเรา จะไม่ยอมใช่ไหมพี่น้อง ขณะนี้สถานการณ์เรียกได้ว่า นะครับเป็นสถานการณ์ที่ ต่างคนต่างดัน ส่วนของอำมาตย์ เราก็รู้กันอยู่ว่ากปปสนั้น มีประธานและก็รองประธานเนี่ย ที่ใหญ่พอสมควร แต่กปปส ก็ควรจะรู้ว่า ประธานของเราเนี่ย ก็ใหญ่ไม่ได้น้อยกว่าเขาเลยใช่ไหมพี่น้อง สื่อหลักพยายามโหมข่าว แล้วก็เปิดข่าว ของกปปสตลอด ซึ่งข่าวของคนเสื้อแดงหรือข่าวของคนเสื้อขาว แทบจะไม่ได้ออกสื่อ มีเฉพาะวิทยุชุมชน แล้วก็ มีเดียเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊ก หรือ ไลน์ ที่จะส่งข้อมูลหากันเพื่อที่จะได้ข้อมูลที่ เราเนี่ยจะได้รู้ความจริงณวันนี้ สื่อพวกนั้น ยังจงรักภักดีต่ออำมาตย์ แต่ส่วนสื่อของเรานั้น ไม่ค่อยจะทำงานซึ่งผมขอตำหนินะที่นี้ ว่าสื่อของเราควรจะทำงานมากกว่านี้ครับผม ทำอย่างไรก็ได้ ให้คนเสื้อแดง ทราบข่าว ความเป็นไปของบ้านเมือง ให้เขารู้ ว่าตอนนี้นาทีนี้ชั่วโมงนี้ สถานการณ์บ้านเมืองเป็นอย่างไร อย่างตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า พ่อแม่พี่น้องของเราที่อยู่ตาม โรงงานอุตสาหกรรม หรือว่าค้าขาย เขาไม่มีเวลาที่จะมาฟังวิทยุชุมชนหรือไม่มีเวลาที่จะดูข่าวดาวเทียมเนี่ย เขาแทบจะไม่รู้เลยว่า สถานการณ์มันเป็นอย่างไร องค์กรอิสระ ออกมารวมหัวกัน เพื่อที่จะจิก เพื่อที่จะเล่นงานพวกเรา แต่พวกเราไม่มีวันยอมถูกไหมครับ ให้มันออกมากันเยอะๆ ให้มันโชว์ตัวออกมา แม้กระทั่งดารา อัปปีทั้งหลาย ซึ่งมันมีผลประโยชน์ วันวันหนึ่งไม่ได้คิดอะไร ไอ้คนแต่งเนื้อหาไอ้คนแต่งบท ก็แต่งไป ไอ้คนแสดงก็แสดงไป มีแต่เรื่องตบกัน แย่งผัวแย่งเมีย มันไม่เคยคิด มันไม่เคยประเทืองปัญญา ให้ประชาชน ให้ลูกหลานของเราเนี่ย ได้รับรู้ว่าประเทศชาติเนี่ยถ้ามันจะเจริญเนี่ยมันจะเดินไปทางไหน มันไม่เคยคิด มันพยายามเสี่ยมพยายามปลูกฝัง แต่ไอ้เรื่องบนเตียงแย่งผัวแย่งเมีย แม้กระทั่ง กระเทยผมขอโทษจากกระเทยที่ดีอะนะ แม้กระทั่งกระเทย ได้สื่อของมัน ก็ออกมา ทำให้เด็กบ้านเราเนี่ยคุณไปดูแล้วกันว่าลูกหลานเราเนี่ยมันเป็นกระเทยเพิ่มมากขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันไม่สมควรจะทำ วันนี้ถ้าบ้านเราเมืองเรา มีสงครามขึ้นมาผมถามว่าจะเอาทหารที่ไหนไปรบ ในเมื่อผู้ชายมันกลายเป็นกระเทยไปหมดแล้ว เพราะว่าพ่อแม่มันเป็นกระเทยไง มันก็พยายามเสี่ยมสอนให้ลูกหลานเราเป็นกระเทย แต่กระเทยที่ดีเนี่ยเขาก็จะรู้เขาก็จะรู้ว่าถ้าเป็นกระเทยแล้วก็จะไปทำอาชีพไหน นะครับเขาไปอยู่พัทยาเขาก็สามารถจะดึงดูด เงินตาต่างประเทศเข้ามาได้เพราะมันเป็นการขายของเขา แต่ไอ้กระเทยเดินข้างถนนไอ้กระเทยอยู่ม็อบกปปส ไอ้จังไร วันนี้ถ้าผมพูดแรงหรือว่าใช้คำที่ไม่สุภาพผมต้องขอโทษด้วยเพราะว่านานๆผมจะขึ้นที มันกด มันเก็บกด ส่วนมากก็จะได้ยินผมที่สถานีเก้าสิบซึ่งนานๆผมจะขึ้นไปทีหนึ่งนะครับ องค์กรอิสระทุกวันนี้ ไม่กล้าที่จะฟันธงนายกยิ่งลักษณ์เหมือนนายกท่านสมัคร เพราะว่า วันนี้คนเสื้อแดง หรือประชาชน เขาแข็งแรงเขาแข็งแกร่ง เขารู้แล้ว ว่าอะไรมันเป็นอะไร วันนี้องค์กรอิสระ ไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้ พจนานุกรมกับนายกยิ่งลักษณ์ของเรา ถ้ามึงจะใช้มึงต้องไปเปิดดิกชันนารีไอ้ควาย แม้แต่ทหารเอง วันนี้ลายพราง ก็รอจังหวะอยู่ ไม่กล้าทำอะไรบูมบาม เพราะว่า ทหารเอง ก็ยังแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ที่จะออกมา แล้วคนเสื้อแดงก็รู้พฤติกรรมทหารตลอด ว่าคุณจะทำอะไร แม้กระทั่งวันนี้ มันก็ขนรถถังเข้ามาพี่น้อง วันเด็กมันขนกลับไปไม่หมด มันขนไปเพื่อลวงตาเรา แต่วันนี้ มันขนกลับมาอีกแล้วพี่น้องคันเดิม ถ้ามึงแน่จริง ผมขอประกาศเลย รถถังมีศักยภาพ ยิงได้เป็นหลายร้อยกิโล มึงไม่ต้องเอาออกมาบนถนน มึงอยู่ในลาดสิบเอ็ด แล้วมึงคิดว่าพวกกูอยู่ไหน มึงตั้งพิกัดให้ดีแล้วมึงยิงออกมาเลยไอ้ส้นตีน มึงไม่ต้องเอาออกมา เพราะคนที่เข้ามาท่องเที่ยวเขาจะตกใจ มึงไม่ต้องเอาออกมาเขาจะได้ไม่ต้องตกใจ อยู่อยู่มึงตั้งพิกัดแล้วมึงยิงมาหาพวกกูที่ศาลากลางบัดเดี๋ยวนี้ แล้วมึงจะรู้ ว่าพวกกูไม่กลัวมึงกปปส ผมจะเล่นเป็นตัวตัวไปวันนี้กปปส มันได้เอาชีวิตประชาชนเป็นที่ตั้ง สุเทพเพื่อสิบันมึงฟังกู มึงอีกไม่นานเกินรอ มึงจะต้อง ตายแน่นอน แล้วมันไม่ใช่ฝีมือของพวกกู มันจะเป็นฝีมือของ ประธานและก็รองประธานกปสของพวกมึง เขาจะฆ่าตัดตอนมึงมึงจำไว้ไอ้สุเทพเทือกสุบรรณ มันไม่ยอมปล่อยมึงเพื่อที่จะมึงมาบอกว่า ประธานและก็รองประธานของมึงเนี่ยเป็นใคร แต่สำหรับคนที่ศาลากลางคนเสื้อแดงเขารู้หมดแล้ว ว่าประธานมึงเนี่ยถอยไปแล้ว แต่รองประธานมึงเนี่ยปากห้อยๆเนี่ยออกมาแล้ว มันไม่มีความจำเป็นเลยสุเทพเทือกสุบรรณ ที่มึงจะต้องมาบอกพวกกูว่าประธานของมึงรองประธานของมึงเป็นใคร แต่กูจะบอกมึงไว้ไอ้สุเทพเทือกสุบรรณ ว่าประธานของกูนะ ใหญ่กว่าประธานของมึงไอ้ส้นตีน ส่วนลายพราง ถ้ามึงจะฉีกรัฐธรรมนูญห้าสิบมึงออกมาเลย เพราะรัฐธรรมนูญห้าสิบเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะมันเป็นรัฐธรรมนูญของปีสี่สิบ ไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะมันของห้าสิบ ซึ่งมันเป็นกบฏ ถ้ามึงจะใช้สิ่งเหล่านี้เนี่ย จัดการกับพวกกู มึงไปปรึกษา ไอ้สนธิบางก่อน ว่าไอ้รัฐธรรมนูญหัวควยเนี่ย มันเป็นรัฐธรรมนูญโจร พวกกูเนี่ยเป็นคนดี พวกกูจะไม่ยอมรับ รัฐธรรมนูญอัปปีจังไรของพวกมึง รัฐธรรมนูญนี้ มันเขียนไว้หมดแล้ว ว่าจะทำอะไรล็อกสเปคยังไงไม่ให้รัฐบาลขึ้นมาใหม่เนี่ย ทำอะไรไม่ได้ แต่เจตนาของมันเนี่ยไม่ใช่ เจตนาของมันที่เขียนไว้ มันเขียนเพื่อสนับสนุนรัฐบาลไอ้มาร์คอภิสิทธิ์ แต่มันไม่คิด ว่ารัฐบาลอภิสิทธิ์เนี่ย มันจะตกกระป๋อง และรัฐบาลยิ่งลักษณ์จะขึ้นมา นี่มันคือกรรมนี่มันคือเวรที่มึงทำไว้ไอ้นรก เสื้อแดงอยู่ในที่ตั้ง เสื้อแดงไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น เมื่อไหร่ที่มึงล้ม รัฐบาลยิ่งลักษณ์ มึงล้มรัฐธรรมนูญห้าสิบ พวกกูเนี่ยแหละจะรัฐบาลสี่รัฐธรรมนูญสี่สิบกลับมาใช้เล่นงานกับพวกมึงไอ้นรก ข้าราชการทั้งหลาย มาถึงท่านแล้ว เมื่อวันพุธที่ผ่านมาณที่นี้ เวลาบ่ายๆ ข้าราชการส่วนหนึ่ง ที่มีความฝักใฝ่ในโจรอำมาตย์กบฏทั้งหลาย ได้ออกมาเป่านกหวีด ต้อนรับกบฏ ซึ่งพวกเราจัดให้มันไปได้ในระดับหนึ่งแล้ว ต่อไปนี้ ถ้ามึงยังจะอยากจะกินเงินเดือนของประชาชน พวกมึงก็ต้องยอมรับในเสียงของประชาชน ไม่ใช่มาต้อนรับลูกน้องของกบฏ พวกกูจะไม่ยอม ให้มึงมาเห่าหอนเป่านกหวีดใส่หูพวกกูนะสถานที่นี้ เพราะสถานที่นี้ เป็นสถานที่ที่พวกกู จะต้องรักษาไว้ ไม่อย่างนั้นพวกกูไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกตั้ง ลายพราง กูจะบอกมึงไว้ ทหารทั้งหลาย ถ้ามึงยึดอำนาจได้ กูรู้ว่าพวกมึงคิดอะไรกันอยู่ มึงวางแผนอะไรกันอยู่ พี่น้องฟังไว้ให้ดี ถ้าหากว่ามันปฏิวัติ หรือว่ามาล้มล้าง การปกครองในระบอบประชาธิปไตย ภายในไม่กี่วันนี้ โดยการที่มันจะ ทำให้การเลือกตั้งไม่เป็นไปได้ มันวางแผนไว้แล้ว มันจะให้ไอ้ประวิตรขึ้นมาเป็น นายกรัฐมนตรีเรารับได้ไหม มันจะให้ไอ้ป๊อกตัวเหี้ย เพื่อนที่หักหลังนายกทักษิณของเรา ขึ้นมาเป็นรองนายกรัฐมนตรี แล้วมันก็จะให้ไอ้เล ต่อเกษียณอายุ เป็นผบ.ทบ.อัปปีจังไรต่อไป แล้วมันก็จะให้ ไอ้พวกจังไรทั้งหลายริ้วล้อของมัน ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรี แบบนี้มึงไม่เรียกปล้นประเทศมึงจะเรียกไอ้เหี้ยอะไรนปช ควรจะดำเนินการ ให้ประชาชนรู้ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นภายในไม่กี่วัน และผมขอฝากไปถึงรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นท่านด็อกเตอร์เฉลิมอยู่บำรุง ถ้าท่าน ไม่กล้าที่จะจับสุเทพเทือกสุบรรณ ท่านจงลาออกไป ถ้าท่านอดุล ท่านไม่กล้าส่งหน่วยของท่าน ไปจับพวกกบฏ ท่านลาออกไป แล้วเดี๋ยวประชาชนเขาจะจัดการเอง สุดท้ายนี้ ผมมีเพื่อนอยู่ เขาได้ส่งสัญญาณมาหาผมแล้ว ถ้ารัฐบาลทำอะไรไม่ได้ แล้วมันเกิดปัญหามากมาย เสื้อแดงใต้ดินเขาจะออกมาครับพี่น้อง แล้ววันนั้น เราไม่มีอาวุธร้ายแรงอะไรเลย เราทำนาทำสวนทำไร่ เราเอาจอบเอาเสียมออกมา เราไม่มีอย่างอื่น เราก็เอาไม้ เอาออกมาสู้กับมัน ถ้าหากว่ามันใช้อาวุธ ถ้ามันไม่ใช้อาวุธ เราก็ไม่ใช้ เพราะอาวุธของเรา มันดูถูกเราตลอด สุดท้ายนี้ ผมหวังว่า พ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศ วันที่สองเราจะต้องออกไปเลือกตั้ง ให้มันรู้ว่า ประชาชนเท่านั้น ที่เป็นใหญ่ในแผ่นดินขอบคุณครับ